สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ ที่ไม่รู้ว่าถ้าเอาสินค้าไปแล้วจะไปโพสต์ขายที่ไหน ถ้าจะโพสต์ขายใน Facebook นะคะ ให้เข้าไปที่ Marketplace ค่ะ เข้ามาที่ Marketplace เสร็จ คลิกคำว่าขาย แล้วก็คลิกคำว่าสินค้า คลิกสินค้าเรียบร้อย ให้กดเพิ่มรูปก่อนค่ะอย่างแรก เพิ่มรูปเราจะดูว่าเราขายอะไร อันนี้นะคะ อ่ะ ลองเราจะขายทีวีตัวนี้ สมมุตินะคะ เราลองดูในตรงนี้ค่ะ ว่าขึ้นคำว่าทีวีไหม เพราะว่ามันจะจับภาพอัตโนมัติว่าสินค้านี้คืออะไร แสดงว่ามันมองไม่ออกว่าสินค้านี้อะไร ให้กดยกเลิก ตรงนี้เท่านั้น อย่ากดลบรูปนะคะ ให้กดยกเลิกไปเลย แล้วทิ้งไปเลย แล้วเราก็หารูปใหม่ ลองดูนะคะว่าขึ้นไหม ไม่ขึ้น ยกเลิก หารูปใหม่ หารูปใหม่จนกว่ามันจะขึ้นคำว่าทีวีนะคะ เห็นไหมคะ คำว่าทีวี ขึ้นแล้วให้เรากดคลิกเข้าไปที่ทีวีก่อนค่ะ รูปแรกจะเป็นรูปที่จะเห็นหน้าฟีดเป็นรูปแรก รูปแรกสำคัญมาก เมื่อมันขึ้นทีวีปุ๊บ ให้เรากดรูปที่เราจะใช้ขาย เช่น ตอนแรกเราจะขายตัวนี้ถูกต้องไหมคะ ให้กดรูปนี้ แล้วก็กดตกลง แล้วลบรูปแรกออก รูปนี้เราไม่ต้องการขายอันนี้ เราต้องการขายตัวนี้เห็นไหมคะ คำว่าทีวีก็ยังขึ้นอยู่ในหมวดทีวี ทำไมเราต้องขึ้นให้อยู่ในหมวดทีวี เพราะเวลาลูกค้าหาสินค้าทีวี จะเห็นได้ง่ายขึ้น แล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นแคปชั่นที่ดึงดูดความสนใจเพื่อให้ลูกค้าเห็นโพสต์ของเราและดูน่าสนใจก็คือจะเป็นตัวหนังสือเข้มๆนะคะ ตัวนี้ก็ใส่ราคา ราคาเราอาจจะใส่จริงหรือไม่ได้ใส่จริงก็ได้แล้วแต่วิธีการขายของเราเนาะ แต่ถ้าใส่วิธีจริงได้ก็โอเคค่ะ ส่วนรายละเอียดตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะ เราก็ตรงนี้ให้ใส่คำว่าสภาพให้ใส่คำว่าใหม่ ใส่คำว่าใหม่ แล้วตรงนี้ก็ใส่เป็นรายละเอียดสินค้า และรายละเอียดการจัดส่ง พอเสร็จเรียบร้อย เราก็กดไปที่ถัดไป เดี๋ยวบีขอใส่ราคาก่อนเนาะมันไม่ให้เด้ง2ชื่อบีขอพิมพ์ชื่อก่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อันนี้มั่วๆก่อนเนาะใส่ไปแบบ แล้วเรากดถัดไปปุ๊บ 1 มันจะโพสใน Marketplace และมันจะอนุญาตให้เราโพสไปได้อีก 21 กลุ่ม เราก็เลือกกลุ่มได้เลยค่ะ เราเข้ากลุ่มนะคะ ที่เราอยากจะเข้าไปโพสต์ขายที่เขาอนุญาตให้เราโพสต์ขายเนาะอย่างเช่นอ่ะกลุ่มทีวีเราก็โพสต์ไปกลุ่มทีวี กลุ่มบ้านแพ้วสมุทรสาครหรือใครที่อยู่นนทบุรี หรือว่าอยู่จังหวัดใกล้เคียงก็สามารถเข้าไปโพสต์ได้ ทั้งหมด 21 กลุ่ม พอเราติ๊กเข้าไปเรียบร้อย สมมติเราอยากขายในกลุ่มนี้เห็นไหมคะมันจะขึ้นมา 5 6 7 8 9 10 อะไรเงี้ยถึง 21 กลุ่ม ให้เรากดคำว่าเผยแพร่ มันจะโพสต์ไปทีเดียวเลย 21 กลุ่ม และอยู่ใน Marketplace เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอน อันนี้ยกตัวอย่างการขายทีวีนะคะ ส่วนเรื่อง เครื่องซักผ้า อันนี้ยกตัวอย่างให้เหมือนกับทีวีทุกอย่างเลย เหมือนกันวิธีการใช้เหมือนกัน ให้เราเลือกไปที่ สมมติเราเครื่องซักผ้า เราก็เลือกรูปเครื่องซักผ้าเดี๋ยว หาก่อนนะ สมมติเครื่องซักผ้าตัวนี้ เห็นไหมคะ ถ้ารูปไหนชัดเจนมันจะขึ้นเลยว่าเครื่องซักผ้า เราก็กด ถ้าหารูปเครื่องซักผ้าไม่เจอ ถ้าใส่รูปนี้ปุ๊บแล้วไม่เจอ ให้เรายกเลิกแล้วหารูปที่มันหาเจอ ใหม่ แค่นั้นเองค่ะ ง่ายๆ ลองทำตามดูนะคะ